กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีเข้าสู่ช่องเฮียปั่น Channel มื้อนี้อ้าวพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็มื้อเปิดวันหยุดเนาะพี่น้อง มื้อวันหยุดก็บ่ได้ไปไสบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
Okay.
เนาะ
Yeah.
เอาก็บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกเนาะพี่น้องมื้อนี้ฝนตกบรรยากาศเย็นๆพี่น้อง อยู่ห้องแถวเนาะอยู่ห้องแถวบนเฮา
Wow.
บนเฮาเฮ็ดงานพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เป็นวันหยุดพี่น้องเนาะ
Okay. Yeah.
ทุกคน เอฟ ซี คนใดเข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หรือว่าเพื่อกดติดตามเนาะแล้วก็ Subscribe พี่น้องเป็นกำลังใจให้เนาะทุกคนเดี๋ยวเราสิให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องนี่พี่น้องบรรยากาศ ตอนเที่ยงพี่น้องฝนตกมื้อนี้เนาะบรรยากาศฝนตกพี่น้องอันนี้สิเป็นห้องแถวเนาะตึกหนึ่งสิมีสองชั้นพี่น้องนี่บรรยากาศ
Okay.
บ่อนเฮาเฮ็ดงานหรือว่าบ่อนเฮาพักเนาะบ่อนหอพักอันนั้นก็สิเป็นบ้านเจ้าของบ้านเนาะพี่น้องอันนี้ก็บ่อนตึกแถวบ่อนเฮาอยู่มันสิมีสองฝั่งเนาะพี่น้องบรรยากาศเย็นๆมื้อนี้บ่ฮ้อนมื้อนี้พี่น้องหยุดแต่ละเทื่อมีแต่ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะฝาก เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะแล้วก็ต่างประเทศที่เข้ามารับชมรับฟังนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องบรรยากาศเย็นๆหรือว่า เอฟ ซี คนใดแวะมาทั้งบ่อนเฮาอยู่ก็มาได้เนาะพี่น้องอยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศเย็นๆยามค่ำยามแลงตอนนี้ก็ละอันนั้นเนาะครึ้มฝนมื้อนี้เนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นห้องห้องบ่อนเฮาพักเนาะพี่น้องนี่ตึกบ่อนเฮาอยู่พี่น้องบรรยากาศบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศตกฝนตกดีพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศอะไรก็สิเป็นศูนย์ศูนย์รถ บี เอ็ม พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมารีวิวให้ เอฟ ซี เบิ่งบอนหอพักพี่น้องตอนนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีเนาะพี่น้อง ก่อนเฮาเดินไปทำงานเนาะ บรรยากาศเย็นๆ ช่วงค่ำ แต่ว่าช่วงยามแลง เพราะมื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดเนาะพี่น้อง อืม ບ່ອນຫໍພັກเฮาก็สิเนี่ยนี่พี่น้อง ทุกคน ค่าเช่าบ้านอยู่ก็เดือนหนึ่งสองพันเนาะพี่น้อง เดือนหนึ่งสองพัน เอฟ ซี คนใดอยากสนับสนุนค่าเช่าบ้านอยู่ก็ติดต่อมาได้เนาะพี่น้อง ทุกคน คือเก่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลาย เอ้า Let's go.